สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา สอนเกี่ยวกับการสมัคร MMM นะครับของจีนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เข้ามาหน้านี้เลยนะครับก็คือ www.china-mmm.net นะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับ บางทีอาจจะเป็นภาษาจีนนะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนก็ไม่ยากนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงหัวมุมด้านขวามือนะครับ มันก็จะมีให้เปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราคลิกภาษาอังกฤษได้เลย ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รายละเอียดก็อ่านได้แปลได้นะครับ แล้วก็เราวิธีการสมัครนะครับ ก็ได้ครับคลิกตรงนี้ได้เลยครับ register นะครับ มันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะครับ อันนี้นะครับมันก็จะให้ใส่รายละเอียดนะครับในการสมัคร นะครับ ก็อันแรกเลยก็คือ ชื่อนะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นนิคเนมเป็นชื่อเล่นนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ มีตัวอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีเมลนะครับที่ใช้ได้จริงนะครับ แนะนำว่าเป็นสมัครใหม่ก็ได้ครับ เป็น Gmail นะครับ gmail.com แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันที่3ก็จะเป็นเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราที่สามารถใช้ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีการยืนยันด้วยนะครับ ไม่ใส่เบอร์โทร ก็ถ้าเป็นเบอร์ปกติของเรานะครับ สมมุติว่าเป็นเบอร์ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ วิธีการใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นของประเทศไทยให้เราตัด 0 ออกนะครับ ใส่เป็นบวก66เข้าไปแทนนะครับ ใส่เป็น บวก66นะครับ ก็คือ บวก66ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสประเทศก็คือประเทศไทยนะครับ จะขึ้นต้นด้วย บวก66ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรของเรานะครับ9หลัก นะครับ แต่ว่าไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับให้ใส่ติดกันได้เลยนะครับ ตรงนี้เบอร์โทรนะครับ เข้าใจได้นะครับ แล้วช่องนี้ไม่ต้องใส่นะครับเว้นว่างไว้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีเมลนะครับ ของผู้ที่แนะนำเรามาคนที่ชวนเรามาให้รู้จักกับ MMM นะครับ อันนี้ผมก็ใส่อีเมลของผมเป็นตัวอย่างนะครับ นะครับ ก็นี้ก็เป็นเบอร์โทรของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องคลิกอะไรนะครับ ก็มาใส่ตัวนี้ได้เลย นะครับให้ตรงกับรหัสของภาพนะครับ ติ๊กถูกก่อนนะครับ มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ ด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็กด register ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาทวนใหม่นะครับ ก็ อันแรกเป็น nickname นะครับ เป็นใส่ชื่อเล่นนะครับ ที่เราใช้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีเมลของเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปยืนยันในอีเมลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทร เบอร์โทรตรงนี้ก็จะ ให้เปลี่ยน 0เป็นบวก66นะครับ เป็นรหัสของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เลข9ตัวของเรานะครับ ช่องนี้ไม่ต้องใส่ นะครับ แล้วก็นี้เป็นอีเมลกับเบอร์โทรของคนที่แนะนำเราเข้ามาให้รู้จักกับ MMM นะครับ แล้วตอนช่องนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่รหัสให้ตรงกันนะครับ กับรหัสของภาพนะครับ ตรงนี้ งั้นติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จก็ เป็นการ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของ MMM ของการสมัคร MMM นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปในอีเมลที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ พอเข้าไปในอีเมลเราล็อกอินเข้าไปในอีเมลปุ๊บมันจะมี นะครับ ส่งเข้ามาบอกว่า เราได้สมัครแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปทำการเปลี่ยน รหัสผ่านนะครับ เปลี่ยน password ของเรา เราคลิกเข้าไปในอีเมลก็จะมาหน้านี้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่า ก็คือเราสมัครเรียบร้อยแล้วให้คลิกตรงนี้นะครับ Password Recovery นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นอีเมลของเรา แล้วก็อันนี้จะเป็นรหัสที่เขา ที่ระบบมันใส่มาให้ก่อนแล้วครับ หลังจากนั้น2บรรทัดนี้นะครับสำคัญมากก็คือต้องใส่ รหัสของเราเองนะครับ ที่เราสามารถจำได้ด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น MMM 123456789 นะครับ MMM 123456789 นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปให้เหมือนกันทั้ง2ตัว ถ้าไม่เหมือนมันก็จะไม่ผ่านนะครับ ทีนี้เราคลิก Change Password ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกด Change Password ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะใช้รหัสอันใหม่ที่เรา ตั้งเองเมื่อกี้ครับ กับอีเมลที่เราสมัครไว้ตอนแรก สามารถเข้าไป login เข้าไปในระบบของ เว็บไซต์ของ MMM ได้เลยนะครับ เดี๋ยว จะมา เข้าให้ดูนะครับเว็บของ MMM นะครับ ถ้าเราเข้าหน้านี้แล้วปุ๊บก็จะผ่านก็จะเป็นการ มี password ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตัวอย่างนะครับ การเข้าเว็บ MMM นะครับ ก็คือ ตัวเว็บ MMM Office นะครับ .com เป็นตัวนี้เลยนะครับ mmmoffice.com นะครับ ระบบก็ จะทำการเชื่อมต่อนะครับกับเว็บไซต์มาแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ ยกตัวอย่าง เข้าอีเมลของผมเลยก็ได้ครับ ถ้าเราเปลี่ยน password แล้วเราก็ใช้ password ที่เราเพิ่ง เปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ ก็คือสามารถเอามาเข้าหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กด เข้าไปเลยนะครับ แป๊บนึงตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของ ในระบบนะครับของเว็บของ MMM นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกในรายละเอียดว่าในแต่ละเมนูนะครับว่าใช้ทำอะไรบ้างนะครับ การ PH ต้อง PH ยังไง การ GH ต้อง GH ยังไงนะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้วิธีการสมัครนะครับ